สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ ถึงเวลาลงงานแล้วนี่เป็นคลิปต่อคลิปที่แล้ว นี่ผอ.โจยมาเก็บงานครับ กองดินที่เหลืออยู่ตรงนี้แหละ ก็น่าจะอยู่คันละประมาณ 5-6 เที่ยวมั้งก็น่าจะหมดก็น่าจะเสร็จ มาเก็บรายละเอียดไว้นิดหน่อยครับกองดินที่กองไว้อยู่ข้างสระ ข้างๆบ้านป่าเย้ย ถอยมาครับถอยมา เจ้าเล็กทะเลซ่ามาจอดรอแต่เช้าแล้วมาก่อนผอ.โจยอีก นี่แหละเอากองดินตรงนี้ออกครับ มีงานแค่นี้แหละวันนี้ กับทางนู้นนิดหน่อยนู่นทางด้านนู้นเขี่ยกองดินตรงนั้นอีกนิดหน่อยฮะ ทางด้านซ้ายมือ มีแต่รถบริษัทนะ รถรัวไม่มีอ้าวสองมุกี้นะ เอาแค่นี้นะ <laughs> เจ้าเล็กทะเลซ่าบอกเอาแค่นี้นะ เปิดประตูมาตกใจถาม เอาแค่นี้นะดูดิแค่นี้ยังจะไปไม่ไหวจะมาบอกว่าแค่นี้นะ <laughs> ผอ.เขารู้เขาเลยใส่แค่นี้ เอ๊ะยังกายบอกแค่นี้นะ ไม่ต้องพูดหรอกเหยียคล่องตัวเหยียได้มากกว่านี้แน่ดินนะ เปิดประตูมาถามเลยว่าใส่แค่นี้นะ โอ้โหถ้าทางดีๆผอ.เขาไม่เคยตักแค่นี้หรอก เขารู้ไงว่ามันออกยากมันหนืดมันลื่นนี่ ไม่เป็นไรหรอกรถบริษัท บุงกีเดียวก็ตักไปเถอะ ของเราเองทั้งนั้นไม่มีรถร่วม อ้าวชูรออีกแล้ว ลูกชายปลาเยอะทำอะไรอยู่ยังไม่มาเนี่ย รออีกคันหนึ่งฮะ อ้าวมาแล้วครับเจ้าเล็กสงสัย จะวิ่งคันเดียวหรือเปล่า อีกคันหนึ่ง ลูกปลาเยอะยังไม่ออกมาเลยแต่เอารถมาแล้วมกลัวเข้าห้องน้ำหรือไง นี่เห็นไหมผมว่าแล้วว่าป่าเยอะนี่ต้องขับรถไถนี่รถไถมาแล้วฮะ สองโมงกี่เหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวดู ไปไหนครับ บ๊ายบาย ไปไหนก็ไปเถอะ เพิ่มจาก2เป็น3เพิ่มจาก2เป็น3แล้ว อย่าอีกสักหน่อยก็รู้ไม่ต้องถามหรอกว่าแค่นี้ วิ่งสบายเลยคันเดียว อ่ะดวลไปเลยครับดวลกับหัวหน้าโจ้ยไปเลย เดี๋ยวขูดทางให้หน่อยฮะช่วงนี้ ฝนตกบ่อยครับทุกวันเลยฮะแถวบ้านผม ที่อื่นเป็นไงบ้างครับตกเหมือนกันไหม ที่นี่บอกคำเดียวว่าตกทุกวัน วันละรอบสองรอบอ้าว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 ดูดิจะแย่เมียอีกแล้วอย่านะชี้หน้านะ มันน้ำนะนี่มันน้ำนะ น้ำอยู่ข้างหน้าด้วยนี่นี่อย่าชี้หน้าแล้วชี้หน้าแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ไม่ได้ทำการบ้านนะผอ. นี่ดูกำหมัดใส่แล้วหน่อยเดียวนะ เย่หน่อยเดียวเอง นี่เอาหน่อยเดียว <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะคู่นี้ รักกันดีแย่กันดี นี่เดี๋ยวชี้หน้าชี้หน้าเอ้นี่หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งก็เอา <laughs> เอา น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง นี่นะ นี่ เฟียงมะนาวใส่แล้วดู ดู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 นั่นนั่น นี่เปื้อนหมดแล้วเปื้อนหมดแล้วดูยังเห็นยังเปื้อนหมดแล้ว <laughs> เอาดีผัวเมียคู่นี้นี่เอา เฟียงใส่เข้าไป เอาขี้โคลนเลยเจ๊พึ่งเอาขี้โคลนเลยเฮ้ยสายไฟนะสายไฟนะ เหี้ยก็ไฟดับทั้งหมู่บ้านอีก ช่วงนี้กำลังมีบอลโลกอยู่ด้วยไอ้บอลด้วย เดี๋ยวอดดูบอลกันนะ อ้าวอ้าวคาบอะไรมาให้กันนะ ส้มโอส้มโอส้มโอเนี่ยเมื่อกี้เอาก้อนดินตอนนี้เอาส้มโอไป นี่ ถ่ายโทษถ่ายโทษ ฉันเอาส้มโอมาให้เลยนะนี่นี่นี่หนึ่งลูกเอาไปกินซะ <laughs> อ๋อเมื่อกี้นี่ เมียเอามะนาวนี่เตะไปเลย เตะไปเลย แหมมีการเขาเอามะนาวเฟี้ยงใส่บอกว่าลูกเล็กเกินไปเอาส้มโอให้เลยจะได้ลูกใหญ่ๆเอาดีเหมือนกัน อ่ะถอยมาแล้วครับ มาแล้วครับ เจ้าล็อกกองคอยเรา ผมมาหาผอ.โจ้ยนี่ไม่ผิดหวังนะ แกขี้เล่นขี้แก้ไง มีอะไรให้ดูตลอดให้ FC ได้ดูตลอดเรื่อยๆเลย ไม่น่าเบื่อครับถ้ามาดูผอ.โจ้ยนี่ มีอะไรแย่ตลอด นี่ไป ไหวไหม ไหวไหม เอาเลียขาสักหน่อย เลียขาอีกสักหน่อยนี่ งานนี้ ขาดหมดแน่ ผมก็พูดไปไม่ขนาดนั้นหรอก แดดออกขนาดนี้ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้งเดี๋ยวก็คล่อง ยังว่าแต่ฝนมันตกบ่อย นี่แบ่งๆกันไป ถ้าตักจริงๆนี่ผมว่าคนละ6-7 เที่ยวก็หมดแล้วแต่ผอ.เขาตักเล่นๆหัวไปฮะ เพราะว่าวันนี้ไม่ซีเรียสอยู่แล้วแค่มาเก็บดินแค่กอง ตรงนี้ไว้แค่นั้นเองฮะนี่ เก็บกองดินแค่นี้ฮะ หมดก็เสร็จภารกิจวันนี้ กลับไปแต่งทางนู้นนิดเดียว หายออดแอดหายออดแอดแล้ว หลังจากเจ้าปีศาจได้กินจระบีเข้าไปหายออดแอดแล้วฮะ ไม่ใช่ออดแอดอีกอิดอาร์ตอิดอาร์ตนี่เพิ่มไปแล้ว พอใจไหม หรือจะเอาอีก โอ้โหหนืดหนืดหนืดหัวหน้าต้องเกียร์เอาดินออกอีกมันหนืด นี่สวิงเลย ไม่ใช่ดันนะใช้สวิงเอานะนี่ ดันอีกแบบหนึ่งนะนี่สวิงดันเลยนะใช้สวิงดันเราเลย เดี๋ยวขูดออกก่อนมันหนืดเกินไปครับมันหนืดเกินไป เอาตรงนี้เลยเลย เอาใกล้ๆเลยฮะ ดูดิเทตรงนี้เลย เทตรงไหนมันก็มีค่าเหมือนกันละครับ เพราะว่ามัน เวลาโดนฝนไปแล้วมันก็ยุบลงใช่ไหมล่ะนี่ก็เลยมาเสริม โอ้โอ้ ตกใจหมดนึกว่าอะไร ที่ผมมายืนตรงนี้เพราะอะไรนี่มันมีสายไฟแกสวิงไม่ได้หรอกสวิงมานี่ก็ติดสายไฟ วันนี้ผมเลยโชคดี อยู่ในที่ ที่ปลอดภัยอ่ะทำอะไรล่ะทำอะไรล่ะจะเอาฟันเจาะส้มโอ ไม่เจาะไม่ได้ครับแตกมันแตกมันไม่ใช่มะพร้าวนะถึงเอาฟันเจาะได้อะ ฮะ นู่นแตกแล้วแตกแล้วส้มโอ รับรองส้มโอบ้านป่าเยยหมดต้นแน่ดูดิหายแล้ว <laughs> ดูโอ้จะเอาอีกลูกหนึ่งจะเอาอีกลูกหนึ่งนู่นอ้าวหล่น คนอะไรขี้เล่น หมดยางส้มโอ เดี๋ยวปลาเยยถามหาส้มโอแน่ส้มโอผมหายไปไหนอีก ดีนะไม่ตามหาช้าง ตามหาส้มโอ ถ้าตามหาช้างนี่เดือดเดือดแน่ อ่ะมาครับมา อยู่ตรงนี้ปลอดภัยครับพี่น้อง สวิงมาก็โดนสายไฟฮะ เหวี่ยงไม่ได้วันนี้ปลอดภัย แต่ถ้าไปฝั่งนู้นนะไม่แน่นะตรงที่เจ๊พึ่งยืนน่ะเพราะว่ามันมีน้ำขังตลอดตรงนั้น เอ้ยน้ำขังอยู่ ไม่ได้ขังตลอดเห็นน้ำมันขังอยู่ โดนแน่แหละเอาดินเวียงไปกระเด็นใส่เสื้อแน่ อ่ะเต็มแล้วครับ ไหวไหมทีนี้ไหวไหม เอาโหสุดกำลังเหมือนกัน เอาอะไรให้ล่ะ อ๋อส้มโอ นี่ส้มโอส้มโออีกลูกหนึ่ง เข้าไปสองลูกแล้วหมดต้นแล้วป่าเยยเอ้ยเจ้า ส้มโอเจ้าหมดต้นแล้ว อีกสักหน่อยต้นก็จะไปด้วยนะไม่จะไปแต่ลูกมันนะ ต้นก็จะไปด้วย โอ้โหโอ้โห ก็คิดดูเอานี่ขนาดอยู่ใกล้ๆถนนนะยังขนาดนี้ แล้วงาน ช่วงนี้อ่ะ โอ้เอาไปนู่นเอาไปนู่นเอาไปนู่น อย่าเอามาใกล้ๆเอาไปนู่นเอาไปนู่น เทแต่แถวใกล้บ้านเจ้าของนี่แหละ เอานี้คันหนึ่งอ่ะ นี่แหละเทแต่เอา แถวบ้านเจ้าของนี่แหละ ไอ้ที่ไกลๆไม่ค่อยไปเทเขาหรอก <laughs> เอาโบกเอาโบกเอา อ่ะวันนี้ผมก็พามาติดตามนะภารกิจของผอ.โดยการมาเก็บรายละเอียดที่โรงเรียนครับโรงเรียนงานหลวงเอาดูดิทำอะไรกันน่ะ จะเอาฟันมุ้งกีเจาะส้มโอให้ได้ดูดิ ดูดิดูความพยายามแกจะเจาะให้ได้เลยอะ ไอเราดูเนี่ยมันเหมือนมันง่ายนะแต่ถ้าเราไปขึ้นขับเองมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะดูดิเจาะเข้าไป เจาะเข้าไปเอาแล้วหาเหลี่ยมไม่ได้อีก มันแตกหมดแล้ว ดู ยังงอ มันแตกหมดแล้วมันไม่ใช่มะพร้าว <laughs> เอา ไม่ได้ขยี้ไปเลยดูนะ แหมเจาะไม่ได้ขยี้เลย เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันได้มาติดตามผอ.ฮะ เดี๋ยวถ้าผอ.มีงานเรื่อยๆผมก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ตราบใดถ้าผอ.ออกงาน เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ